สำหรับเรื่องที่เพื่อนถามมาเรื่องเข่งนะครับ ว่าซื้อได้ที่ไหนบ้าง แล้วก็ซื้อที่ ห้องเย็นก็มี หรือถ้าใครไม่สะดวกหรือไม่มีห้องเย็นอยู่ใกล้ๆก็ซื้อทางออนไลน์ได้นะครับ แต่ราคาก็จะมี ค่าส่งค่าอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีใน Facebook ก็มีนะครับ ค้นหาดูได้นะครับ ใน Facebook มีเห็นมีหลายเจ้าอยู่นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยว่าเข่งปลาทูมีแน่นอนนะครับ ตัวนี้คือเข่ง5นิ้วครึ่ง 5.5 นิ้ว แล้ว พวงหนึ่งจะมี50ใบ 170 180 บาทแล้วแต่ที่นะครับอันนี้สำหรับผมใช้ใส่ปลาแมวปลาทูสั้นก็ใส่นะครับ82ก็ใส่ถึงราคา 25-30 ก็ใส่ตัวนี้นะครับจะดูอ้วนสวยมากยิ่งตัวใหญ่ถ้ายัดลงนะครับ แล้วก็ที่แนะนำคือเป็นเข่งสาแก้วคือ เขาจะทำได้หนาแน่นแล้วก็ ใช้เชือกถักอย่างดีนะครับผมจะไม่ใช่เป็นตอกจะแข็งแรงทนทานกว่าใช้ได้นานแล้วก็ยิ่งล้างด้วยหัวฉีดนะครับไม่ใช้แปรงขัด จะใช้ได้นานมากแล้วก็รูช่องว่างพวกนี้ จะไม่มีตันนะถ้าใช้เป็นหัวฉีดล้างนะ จะดีมากๆครับ
และนี่ก็เป็นเข่ง5นิ้วครึ่งกับปลาทูไซส์10/11 นะครับ ก็จะมีใส่2ตัวและก็3ตัวบ้าง2ตัวมีราคา20 บาทและ25 บาท3ตัวนี้ก็คือ25 บาทนะครับ